สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องคลิปนี้ อยู่ที่โดม พี่น้องอยู่ที่โดม อยู่ที่โดมว่ามันพ่อโดมเด้นั่นพ่อโดม <laughs> อยู่ที่โดม ทีมงานเขากำลังจะออกเดินทางแล้วพี่น้อง ให้ความสุขสนุกสนานกับพี่น้องทางร้อยเอ็ดให้ความสุขสนุกสนานกับพี่น้องทั้งร้อยเอ็ดมื้อนี้พี่น้อง อาจารย์ใต้แฟนคลับแม่ลำเภาก็กำลังสิเอารถเข้าไปเก็บไปเมียน <laughs> น้องลำเพลินนำโชคกำลังจะเดินทางแล้วพี่น้อง เริ่มทยอยทยอยกันออกแล้ว เริ่มทยอยทยอยกันออกไปแล้ว เริ่มละเริ่มแล้ว <laughs> อันนี้แฟนคลับแม่ลำเภาดอกนี่แฟนคลับ
เอารถจอดไว้ดีก่อนบักม่วงไหวมันได้ค่อยสิได้เข้าบ้านบัดนี้
แม่นบ่
คิดว่าดอกว่า
แม่นบ่ไปคือได้ยินสัญญาณบางหนึงหั่นแม่บุญเว้าสู่ฟังแล้ว
ว่างเลย
อันที่12ก็ถึงยกเลิกกันเด้อว่าซั่น
แม่บุญเราข่าวบ่ของเราข่าวบ่ของ
เอ้ยแม่บุญว่า
ไปยังดีได้หน่อยที่มาบ่เชิญบักม่วงไหวมันได้ค่อยสิได้เข้าบ้านบัดนี้ออกม่วนอยู่
คิดว่าดอกว่าแม่นบ่สั่งลูกสั่งเมียไว้เด้อย่องฝ่ายพอย่องฝ่ายเอาไปมันครบ
เอาเรื่องฝ่ายมา
เอาย่องฝ่ายไปมันครบเพราะว่าเขาบ่ได้เข้ามาไง
แต่ว่าสิได้เมื่อได้หมด
เป็นหยัง
คิดว่าเหงา
ยาวแบบใดยาวอยู่บ้าน
เหงาเมื่อบ้าน
ยาวบ้าน
เมื่อวันสิเฮ็ดหยังสนุก
เออ
ว่าออกมันที่บัดนี้ยาวได้เลยบัดนี้
เออ
ยาวแบบไหนพอซั่นดอกจักว่าซั่นยาวแบบไหน
เช้านี่เหงาเลยการจังซี่แม่นบ่ยาวเลยยังว่ามันมาหนักกว่าเก่าว่าซั่น
โอ้ติดยังติดยังโอ้เอาเอาเอาคนควรจะกัน เอาเต็มที่รถเอาเต็มที่รถทีมงานเขาจะเริ่มสตาร์ทลาดแล้วพี่น้องเริ่มสตาร์ทลาดแล้ว ให้ความสุขสนุกสนานกับพ่อเจือนขี่รถคันใดเนี่ยโอ้คันนี้น้องลำเพลินนำโชคเนี่ยโอ้ปะโทษมีแต่ดาราตัวนี้โอ้ปาดคันนี้มีแต่ดารา
สามหนุ่มแวบๆมานะ
โอ้ยสามหนุ่มแวบ
เอาออกยับรถเขาดี
ๆเอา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 สามหนุ่มแวบๆขี่รถคันนี้พี่น้อง
ๆเอา
สามหนุ่มแวบๆสามหนุ่มแวบๆขี่รถคันนี้ปลายิ้ม พอจืดแล้วก็เอาไปสู้ๆเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย
มันที่มีของต้นตัวเลย
อุปาดดารา
ก็มีห้องส่วนตัวแท้ โอ้ มันไหนมาอยู่นี่ ก็ดีแท้
เอาอนุญาตให้ขึ้นยืนว่านี่ โอ้ <laughs> ชายโสดหรือว่าชายโฉด สิโสดหรือสิโฉด ไป เฮาขึ้นไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่าเทิงๆ นี่สิเป็นห้องแบบใด ห้องชายโสดหรือว่าห้องชายโฉด เอาขึ้นไปเบิ่งไปลุ้นกัน
มีจิตศรัทธากับมาร่วมบริจาคได้
บริจาคอีหยัง
มีตู้บริจาค
เอาอันห้องตารางนี่ห้องอาจารย์บูดพี่น้อง ห้องตารางมันก็ใช้ อันนี้ชายโฉด โอ้ อันนี้ห้อง โอ้ จ้า อันนี้ห้อง จ้า กินกับหยังแม่
ปลาส้มเนี่ย ปลาทูน้อย
โอ้
หม่ำไหม
โอ้ เอา
เขาทอดหม่ำไว้ หม่ำ
โอ้ <laughs> หม่ำไหมนี่บ่แม่นหม่ำไหม หม่ำไหม
หม่ำไหม
<laughs> เออ อันนี้ห้องอีพ่อแหลมกับอีแม่นุ่ยพี่น้อง เอากินข้าวแล้วจะเดินทาง เดินทาง เดินทาง เดินทางพี่น้อง เดินทางให้ความสุขสนุกสนานกับพี่น้องทั้งร้อยเอ็ด เมืองร้อยเกิน จากเมืองร้อยเกิน อู้ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง บรรยากาศสดชื่นดีแฮงพี่น้อง เอ้า อยู่เทิงๆ พัดลมเย็นสบายดีดี ลมเย็น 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 บางหนึ่งโทรไปหาการใช้ ว่าสิมาจังใด เพราะว่ามื้อเข้าบ้านนั่นแม่ลำเภาได้ไปส่งใส่ห้อง แต่ว่าบางหนึ่งโทรไปหาว่าสิไปฮับ เพิ่นว่าพ่อหวังสิมาฮับเพิ่นว่าซั่น ได้ยินว่าพ่อหวังสิมาฮับเพิ่น รอลุ้นกัน ทีมงาน ส.กินเกลี้ยง โอ้ ขึ้นมานี่เป็นตาอยู่เนาะ เย็นมาพ่อ เย็นดี เย็นดี อันนี้ห้องพ่อติเนี่ย
แม่น แม่นครับ
อยู่กับไผเนี่ย
โอ้ย คนเดียวนะ บ่มีลูกมีเมีย
เดี๋ยวสำรวจเบิ่งก่อนว่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มีหยัง มีคนเดียว
เอาว่าเบิ่งคักๆ ก่อน กระเทียมมีนะหลักฐาน ตรง ซ่อมซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อมซอยกัน ว่า <coughs> มีอีหยังแปลกปลอมในนี่บ่
มี บ่มี
โอ้ อันนี้ห้องชายโสด
ครับ
โอ้
อยู่คนเดียว
นี่คือห้องชายโสดพี่น้อง
แล้วพัดลมนี่มันลม
เออ
เย็นดีดิ โอ้ แค่มันบ่ได้เปิดพัดลมเลย
กาแฟสะเดิด ครับ ผู้ใดมาเยี่ยมยามถามข่าว มีกาแฟสะเดิดให้กินก่อนพี่น้อง
ต้อนรับ
ดี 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 เอ้า บรรยากาศดีครับแต่พอ
อากาศดีครับ
เออ ขึ้นมาทางเทิงนี่เหลียวเห็นเบิดเลยเด้อพี่น้อง นี่เส้นนี่นี่ไปซอดกุดลังพุ้นเด้อพี่น้อง นี่ไปซอดทางท่าพระก็ได้ โอ้ ไปซอดทางอันบ้านไผ่ก็ได้ นี่ไปนี่ ไปนี่สิเป็นบ้าน เป็นบ้านนางเอกเหมียว เป็นบ้านอาจารย์เฉิน นี่เส้นทางเส้นนี้พี่น้อง หน้าโดมเฮานี่ แต่ว่าเส้นนี้สิเข้าไป คันข้างซ้ายมือไปนี่ เส้นเข้าไปบ้านแพงเฮา แต่ว่าเส้นไปนี่นี่มันสิสอดออกทางกุดลัง สอดบอระบือ สอดบ้านไผ่เมืองพลค่ะพี่น้อง ปะโถ บรรยากาศแหม
เจ้าเคยขึ้นมาเทื่อติ
บ่ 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 นี่เทื่อแรกนี่นี่พ่อ เทื่อแรกขึ้นมาเทิงนี่ เออ เป็นตาอยู่อะเนาะ เป็นตาอยู่อีหลี อันห้องฝากไว้นี่เด้อ ของไปซะนี่
คือนอนมื้อแรก คือมื้อคืนนี่มานอน ย้ายของมาอยู่หมู่บ้าน
โอ้
แต่แล้วว่า ขี้คร้านพ่อเอิ้นไกลไปนะ
โอ้ อันนี้เป็นห้องว่างแม่นบ่ตะกี้
ก็ห้องอาจารย์เปียกอยู่นี่ แล้วห้องนี้บ่อยู่แล้ว เราเฮ็ดแต่เสื้อผ้าของ
โอ้ เปียก
ของเขาอาจารย์เปียก
โอ้ ห้องเปียกอยู่นี่ <coughs> เอา ดีให้ซะ ดีคัก
นี่เดินทางจักโมง
มื้ออื่นเฮาก็ได้เล่นปกติอยู่แม่นบ่พ่อ
มื้ออื่นบ่เนี่ย แต่มื้อฮื้อจบ
มื้อฮื้อนี่วันที่ 12
เห็นเจ้าภาพเขาโทรมาหาว่างั้น
เพิ่นอยู่บ้านใดพ่อวันที่ 12
บ้านโนนเมือง แต่ว่าถ้าได้เป็นทางการหรือทางการ แต่ว่าเขาว่าจบแล้ว อยู่บ้านเขา
อยู่โนนเมืองจังหวัดใดนี่
จังหวัดกาฬสินธุ์ กมลาไสย ตำบลดงลิงแหม
โอ้ โอ้
อยู่รอบบ้านศรีฐาน เฮาไปเล่นปีกายนี่บ้านหยังน่ะ
นี่เนาะพ่อ เขาจะแม่นเฮาใจหดหู่เนาะ เป็นห่อๆ จังใดบุ
เป็นวิวเลย
เป็นวิววิว
มันงานแหม งานแหม
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้างานเฮาแหม ดอกนี้
งานเต็มๆ แหม
หมู่ก็ถามว่าบ่ได้ไปลำติ งานมีซุมื้อพี่น้อง แต่ว่ารอลุ้นมื้อต่อมื้อว่าเพิ่นสิให้เฮาเล่นบ่
มื้ออื่นก็เพิ่มถามว่ามื้อนี้มันสอดแจ้งขึ้น
แม่น
มื้อต่อมื้อ
โอ้ย
ลุ้นมื้อต่อมื้อ
รอลุ้นกันพี่น้องว่าสาวน้อยเฮาสิออกโป้เฮาออกก้อยแต่ละมื้อ รอลุ้นกันไป แต่ว่าก็จั่งใดก็ <coughs> ให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะพ่อเนาะ สู้ๆ แม่นๆๆ บ่ว่าบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิด แม่น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นลิขิต เพิ่นขีดมาแล้วพี่น้อง เพิ่นขีดมาแล้ว เพิ่นขีดมาแล้ว โอ้ มาทางพี้มีฮอดงัวฮอดควายบัดนี้ <laughs> บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลี นี่เลี้ยวเข้าไปนี่ก็เป็น อันพ่อชุมชนบ้านแพงเลยนี่พี่น้อง ท่านเลี้ยวเข้าไปนี่ เออ ขึ้นมาทางนี้อากาศบักดีคัก บักดีคัก รถอีพ่อแหลม แม่บุญ พ่อพงษ์ แม่นุ่ย ก็จะเดินทางแล้วพี่น้อง เฮากำลังจะเริ่มเดินทางกันไปแล้ว เดินทางกันแล้ว <coughs> ไป เดินกันไป รอลุ้นมื้อต่อมื้อ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกัน พร้อมแล้วติแม่
พร้อมแล้ว
<coughs> พร้อมแล้วพี่น้อง ทีมงานเฮาพร้อมจะเดินทางไปแล้ว
ค่ะ โชเฟอร์ยังบ่พร้อม
โอ้ย เหลือแต่โชเฟอร์ ผู้โดยสารพร้อมแล้ว โชเฟอร์เอ้ย เร็วๆ เด้อ
สิไล่ออกแล้วค่ะ
เออ เออ ว่องให้ไวเด้อ ผู้โดยสารไปก่อนนี่นี่ <laughs> อ่ะ คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเก็บบรรยากาศก่อนเดินทาง
เล่นมื้อนี้แล้ว
เล่นมื้อนี้แล้ว วันนี้ลุ้น รอลุ้นกันมื้อต่อมื้อ จ้ะ
ตายหมดเลย สิเป็นโรคหัวใจกลับคืนแต่ว่าสิ
น่ะ
ก็ละมื้อปันรุ่นเลข
ลุ้นเด้ เป่ากับพอลี่บางหนึ่ง พอลี่ว่า
ใจคนได้ทำงานมาปกติ
อันเฮามื้ออื่นนี่บ่ทันรู้ แต่ว่ามื้อฮือนี่
ฮู้แล้ว
ฮู้แล้ว แล้วบัดนี้
มันอยู่หม่องเดียวกันทั้งที
ก็เลยว่า เราเลยว่า เอาจังซี่ เฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย เฮาลุ้นว่ามื้อแลงเฮาสิแจ้งบ่
อาจารย์ขอบคุณความรัก ค่ะ พี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเพาตะวัน
จ้ะ
ลุ้นมื้อต่อมื้อครับพี่น้องครับ สำหรับแต่ว่ามื้อนี้คือพร้อมออกเดินทาง
พร้อมออกเดินทางแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้อง เอาขอบคุณความรักของพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเพาตะวันพาเพลิน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ผู้สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ